นะคะ ตอนนี้ที่ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการหมอนหลากหลาย นี่แค่เป็นแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งนะคะ เรายัง display ไม่ครบ จริงๆเนี่ยมันจะเป็นหมอนที่เหมือนกับหมอนขนเป็ดเทียมนะคะที่หรือหมอนขนที่เป็นไมโครไฟเบอร์นะคะแล้วจะมีความหนาว่าเป็น medium เป็น firm extra feel ก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยลูกค้าหยิบไปแล้วลองนอนได้ ซื้อ ปกติแล้วเนี่ยเราจะนอนไม่ได้แต่ครั้งเนี้ยเราหยิบมา display แล้วลูกค้าเนี่ยค่ะ ไปลองนอนได้เลย ว่านอนที่จะซื้อไปเนี่ยโอเคไหม แล้วชอบสูงชอบต่ำชอบในระดับไหนเนี่ย อันนี้เป็น body ที่ยาวหน่อยมีหมดนะคะ นี่ display ไม่หมดจริงๆ ข้างในมีอีกเยอะ แต่เอามาให้ดูว่ามันมี option ในการเลือกเนี่ยเยอะแยะ แล้วก็ที่คุณแบงค์ถืออยู่เนี่ย อันนี้เป็นผ้าม่านที่เราทำในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือว่าแทนที่จะใส่ถุงพลาสติกหรืออะไรต่างๆ เราเอาผ้าเศษผ้าลายเดียวกันที่ตัดม่าน มาเป็นถุงผ้า ที่ใส่ม่าน แล้วหลังจากเอาม่านไปใช้แล้วเนี่ย เอาถุงที่ใส่ผ้าม่านเนี่ยไปเป็นกระเป๋าผ้าได้ต่อ คือเป็นเป็นเรื่องของการ concern เรื่องสิ่งแวดล้อมที่ทางโฮมโปรเนี่ยคิดทุกเม็ดดีกว่านะคะ ในเรื่องของ Eco Choice ในเรื่องของการที่จะช่วยลดโลกร้อนนะคะ แล้วก็แผนกที่นอนของเราเนี่ย ตอนเนี้ย เรามีทุกแบรนด์นะคะ จริงๆ อยากให้คุณแปงไปหยิบหมอนสามเหลี่ยมมาให้นิดนึงคุณแปงรบกวนหน่อย มี new product ที่อยากอวดแต่เพิ่นไปอยู่ข้างใน อันนี้เป็นพัฒนาขึ้นมานะคะ เป็นหมอนกัน ป้องกันสำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนอาเชิญดูใกล้ๆค่ะ อันนี้อยากอยากแนะนำ หมอนนี้นะคะ จะให้ display ก็คุณแปงไหวไหม เป็นหมอนที่สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน เพราะฉะนั้นกรดไหลย้อนเนี่ยที่เป็นปัญหากันเยอะมากเนี่ยจะนอนราบไม่ได้ แต่หลายคนหมอจะแนะนำให้ยกที่นอนขึ้น แต่การยกที่นอนก็เป็นเรื่องลำบาก เพราะฉะนั้นเราพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะไม่ต้องปวดคอแล้วก็คนที่มีปัญหากรดไหลย้อนและคนนอนกรน อันนี้เป็นพัฒนาโดย โฮมโปร แล้วก็เป็นไมโครไฟเบอร์ นะคะ เป็นไฟไมโครไฟเบอร์เดี๋ยวจะมาจับได้เลยว่ามันนุ่มแล้วมันก็ยุบตามลงไป อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราพัฒนาขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นหมอนที่สำหรับเพื่อสุขภาพ เป็นกลุ่มหมอนเพื่อสุขภาพ นอกจาก cushion หลังแล้วอะไรต่างๆแล้วอันนี้ล่าสุดแล้วก็หมอนที่บอกว่าหมอนสำหรับคนนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวา เดี๋ยวแถวใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเดินกลับมาตรงนี้ได้นะคะ มีหมอนสำหรับคนนอนหงาย คนนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวา คนหัวร้อน มีหมดนะคะ มาที่มีจำหน่ายที่ Only at Home Pro เหมือนกันนะคะ พวกเคาน์เตอร์ล็อกเนี้ยจะเป็นแบรนด์เป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าเคาน์เตอร์ต่างๆ ที่เราตอบโจทย์ของบ้านสไตล์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ของสีดำที่เหมาะกับบ้าน นะคะเคาน์เตอร์ที่ กันน้ำได้กันกระแทกนะคะ อยู่ในห้องน้ำไม่มีปัญหาแล้วก็เป็นเซตที่วางไว้ให้นะคะ